คำว่าพระสกิทาคามีมัตตหมายความถึงว่าผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทาคามีผลอันนี้อารมณ์จะต้องเลยไปโสดาบันมาแล้วเพราะว่าพระโสดาบันมี่คุณทรงคุณธรรมสี่ประการคือนึกถึงพระพุทธเจ้าครรพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และมีศีลบริสรุทธ ส่วนที่แถมที่เกินก็คือมีะนิพานเป็นอารมณ์นี่หมายถึงว่ามีความมั่นคงจริงๆคําว่านัภีพระพุทธรธรรมทารียสุงนี่เขาหมายถึงว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้เมิดคําสั่งหมายถึงศิลสิ่งใดที่พระองค์ทรงสั่งห้ามตามพระธรรมวินยัยสิ่งนั้นท่านที่เป็นพระสงดบบันย่อมไม่ปฏิบัติ ิ่งใดที่องค์สมเด็จพระสองฆสวัสดิ์ทรงแนะนำให้ปฏิบัตินั่นเป็นทางของพระโสดาบันปฏิบัติที่ความไม่ยากเฉพาะอาศัยที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงๆจึงทร,ง,ร,ง,รง,สงสินบริสุท์คำปราสิทธ์ของพระโสดาวบันก็ต้องหมายเอาถึงกรรมบทติษ์ด้วยคำว่ากรรมบทสิษเป็นทั้งศีลเป็นทั้งธรรม และมีเพลิดเพ็นไปอารมณ์อยู่ในขอบเขตของศิลในวงจำกัดตอนนี้สำหรับพระสีทาคารีถ้าจะกล่าวกันไปก็เป็น,นเพียงว่ามีจริยาทั้งหมดเหมือนพระโสดาบันแต่ว่าระงรับความโลกระงรับความโกรธระงรับความหลงให้เบาบางลงกว่าพระโสดาบัน นี่เราก็ย้อนไปดูพระโสดาบันว่ามีกรรมฐานอะไรเป็นอารมณ์บ้างพระโสดาบันมีมรณานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายเป็นปกติเมื่อรู้ตัวว่าจะตายก็ไม่ยอมตายเร็วจะตายอย่างดีนี่ก่อนที่จะตายดีหรือเป็นผีดีก็ต้องเป็นคนดีก่อน คนจะเป็นคนดีได้เขาต้องอาศัยมีพุธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสนติกรรมฐานศีลานุสติกรรมฐานรับบริหารสี่อุปสม,มานุสติกรรมฐานยิ่งกว่านัน้นก็มีหิริโลทป,ปะประจําใจอย่ยางนี้เป็นประโสดาบนัน น่พพานดาันคุณทรงคุณธรรมได้อย่างนี้สำหรับพระสกิทาคามีก็ทรงคุณธรรมเหมือนกันแต่ว่าสำหรับพระสกิทาคามีมักเบื้องตน้นก็เพิ่มมาพยาานตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อคืนนี้คือร่วมรวมกำลังใจของพรมีหานสี่ให้หนักขึ้นมีความเข้มข้นยิ่งขึ้น เมื่อกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่บุคคลทําให้เราไม่ถ fiz si ูกใจเราให้อภัยไม่ทือโทษโกลียนนั้นถ้ารูปทรงจะได้อย่างนี้จริงๆก็จัดว่าเป็นพระสีธาคามีมรรคอย่างหยาบยังยังไม่ถึงสีธาคามีผลมีการที่จะปฏิบัติตนในเพีงถึงพระสีธาคามีผล ก็ต้องเพิ่มกรมรมฐา,านในวิปัสสนาญาณบางอย่างควบคุมเข้ามาเพราะว่าสําหรับวิปัสสนาญาณในด้านัสโณดาบันนั้นในด้านสกาย,ยทติฐิยังไม่มีการลังเกียจในร่างกายอารมณ์ยังไม่ละในร่างกายเด็ดขาดเพียงแต่เพียงมีความรู้สึกว่าร่างกายมันจะต้องตาย ความพอใจในร่างกายว่าเป็นของสวยสดงดงามของน่ารักน่าชมยังมีอยู่นี่มัด้านทศกิทาคามีแล้วก็มาเพ่งดูตามคำสอนท่านบอกว่าพระสกิธาคามีบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงนื้อการที่จะบรรเทาความโลภ ราต้องทำยังไงก็ต้องเพิ่มกรรมฐานเข้ามาอีกกองหนึ่งนั่นก็คือจาคา,านุสติกมฐานด้วยรู้ว่าจาคาอนุสติจาคานุสตินี้หมายถึงจิตคิดอยู่เสมอในการที่จะกำจัดความเหนียวแน่นความตันนี ด้วยความโลภในทรัพย์สินมีความรู้สึกแฝงในของปัญญาเมื่อคนที่มีความตนมีเหนียวแน่น mm. ก็อยู่ในทรัพย์สินมากเกินไปจนกระทั่งไม่สามารถใช้บริจาคทานการสงเคราะห์ไม่มีการเกื้อกูลบุคคลอื่นให้มีความสุขตามที่เราจะพ้องช่วยได้ อย่างในสมัยปัจจุบันเขาเรียกว่าไม่รู้จักลดช่องว่างแต่ความจริงไอ้การลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมีการสงเคราะห์เกือ้อกูลซึ่งกันและกันนี่พระพุทธเจ้าสอนมานานแล้วแต่ชาวโลกไม่มีความเข้าใจไม่ปฏิบัติตาม เนื้อการที่จะเป็นพระสกิทาคารีก็ต้องมีจาคานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์สำหรับจาคานุสติกรรมฐานตัวนี้ความจริงก็มาจากกวมีหานสี่นั่นเองการที่เราจะสละทรัพย์สินให้แก่บุคคลอื่นใดก็ทรัพย์สินเราหามาโดยยากเราก็จะให้ได้เดิมนัาหนึ่งเม่พาความรักครุนาความสงสาร ถ้าเราเกลียดไม่สงสารเราก็ไม่หายแน่และอย่างดีดีสุดก็ให้ด้วยความไม่เต็มใจนี่สำหรับพระสิกขาคารยมีไม่อย่างนั้นมีอารมณ์ใจทิฏุดเสมอว่าทรัพย์สินเป็นของนอกกาย แม้แต่กายของเราเองเรายังควบคุมให้มันดีตลอดการตลอดสมัยไม่ได้ข้ามความตายไม่ได้เราจะส่งเคราะห์เพื่อนมนุษย์สัตว์ที่ที่เดียกุว่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายให้มีความสุขตามฐานะที่เราจะจึงทำได้แม่จาระตัวนี้เป็นการให้ตัดขาด ให้เพื่อการส่งเคราะห์จริงๆไม่มีความหวังในผลตอบแทนแม้แต่คำสรรเสริญเย็นย่อจากผู้คนผู้รักก็ไม่ต้องการไม่ต้องการให้โดยการมีความหวงังว่าคิดว่าจะตัดโลภความโลภในจิตให้มันขาดไปแต่ว่าทั้งนี้ไม่ใช่หมายความว่ามีเท่าไรให้หมดเท่านั้น การให้ต้องคิดพิจรารณาดูก่อนว่าให้แล้วเราจะเดือดร้อนไหมถ้าให้จนถึงก็เราเดือดร้อนทระพพระเจ้าสรตตำเนิแต่สำหรับว่าท่านนี่เป็นบโษดาบัญก็ดีถ้าศีทาคารีก็ดีเป็นคนประกอบพุทธทาฉะนั้นท่านผู้นี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงห้ามรบกวนท่านบุคคลประเภทนี้ ถ้าขอเข้าท่านก็น,นึกว่ามีความจําเป็นเท่าให,ให้แต่ขอบ่อยๆเป็นเกินมีสัยของสวระคคนขอเลยไม่เสพระลายเป็นขอทานไปเฉะนั้นถ้าเราจะเพิ่งรู้ว่า,วาคนใดเขาศมีสถาก็อย่าอ้าปากขอถ้าจิตนั้นไม่จําเป็นถึงที่สุดเินผ้ามันไม่ขาดจนกระทั่งยนนุ่ไม่ได้เลยจะไปขอเขา มันยังใช้ได้คุอยังอยากะขอมันไม่อดถึงจะตายก็จะไปออกปาขออาการขอมันเป็นจริยาของความเลวไม่ใช่จริยาของความดีด้วยคนขอนี่ต้องตัดอารมณ์การหน้าด้านหรือมีความรู้สึกในด้านนี้ออกไป นี่การขอบ่อยๆหรือขอเกินจำเป็นไม่ใช่สมณวิสัยฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะสรงห้ามว่าแต่คูณใดถ้าเป็นภาะเิข,ข้ามการขอทุกอย่างเว้นไว้แต่สิ่งนั้นมันถึงที่สุดที่เราไม่สามารถจะส่งตัวได้จำเป็นจะต้องขอก็ขอแต่เฉพาะในจุดที่จำเป็นมีค่าไม่สูงนะ พระรีเพราะอะไรเพราะว่ารมคัมภีระโสนดาสิกิธาคามีพรมีหังสี่ปประจําย่อมมีเป็นคนมีใจดีคอยเกื้อกูลนี่สมนในสมัยพระพุทธเจ้าก,ก็มีพระขอในสำนักของภระโสนดาสิกิธาคาชุนเคินพอดีมีเยอะแยะไปเหตุนี้ปรากฏขึ้นองค์สมเด็จพระจอมตอจาจึงห้ามขอที่สำรับเราต้องมีการสํารวมในด้านนี้ให้มาก ถึงแม้ว่าท่านจะไม่เป็นประสงดาบันคันก็จงอย่าเอา่ยปากขอถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆขอเขามากเกินไปใช้เขามากเกินไปไมันจะเป็นการรุ่มร่ามไม่เคยใสพของพระจรงมัจฉยัดอาการทุกอย่างอย่าคิดว่าถ้าเขาให้ก็ได้ใจขอกันลก นี่สมัครพระสิกขาคามีมีอารมณ์ในการให้ไม่ใช่มีอารมณ์ในการขอทิ่พระสงดาบันก็เหมือนกันมีอารมณ์ในการให้ไม่ใช่มีอารมณ์ในการขอนี่วัดกําลังใจของเราว่าการปฏิบัติจิตของเราเข้าถึงพระสงฆ์ดัปฏิมักรสิกขาคามีมักแล้วล่เป็นอันว่ามีอารมณ์คิดจะให้อยู่เป็นปกติไอ้ก,การความโลกมันก็มันเทาลง การคิดว่าจะคิดโกงคิดโง่เขาไม่คิดอยู่แล้วนี่การแตะเกียรติกายแสวงหาทรัพย์เกินพอดีย่อมไม่มีกับพระสกิทาคารมีเพราะจิตเริ่มเป็นสุขมีเท่าไหร่ก็เป็นสุขแต่การหากินต้องหาแต่หาแบบสบายๆอย่างอารมณ์ที่มีความสุขไม่เบียดเบียนตนยิงเกินไปยิ่งเกินไป นี่เป็นอนารมณ์พระสกิทาคามิมักเพิ่มจากขานุสติธรรมฐานก็ไม่กดหนงบทหนึ่งทำเป็นฌานสมาบัติให้อารมณ์ทรงตัวคิดไว้เสมอการคิดไว้เสมอมีความรู้สึกไว้เสมอนี่ชื่อว่าเปน็นการทรงฌานถ้าทั้งนั่งภาวนาตามปกติโดยเวลาเลิกแล้วจิตก็ได้คิดจิตมีความเร็วอันนี้ไม่ใช่พระสกิทาคารอนาคา มันเป็นจิตของสัตว์นาบาย,ยภูมิจงไข้ว่วนคิดไว้จะเป็นนั่งภาวน,นาเฉยๆนั่งภาวน,นาเฉยๆนยี่อารมใจมันไม่ดีมันก็ดีแค่ภาวน,นาบางทีก็ภาวน,นากันไปเป,ป็นปกติเ,เวลาภาวน,นาก็จิตก็สั้สนไปโน่น,นสั้นไปนี่มันใช้ไม่ได้มันต้องมีปัญญาไข้่วรมีความรู้สึกตัวตลอดเวลา ถ้าการอย่างนี้มีอยู่แล้วก็ในแดนไหนก็แดนนั้นจะมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ไม่มีความเลวร้อนเนี่ยดับข้อดีสองพระสีทาคามีระงับความโกรธตรงปริมากตัวนี้ก็ไม่ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่ามีพรมีหารสีเป็นประจำแต่ถ้าว่าพระนาคามีก็เพิ่มอารมณ์ที่กล่าวมาแล้วว่าให้อภัยทาน นอกจากจะระงับความโกรธยับยั้งความโกรธแต่ความโกรธมันยังมีอยู่ <c oughs> อย่างเบอร์โสดาบันยังมีความโกรธแต่ถ้าว่าไม่ทําลายเขาความโกรธแล้วยังพยาบามอาจจะคิดแหมไอ้เจ้านี่มันเร็วจริงๆไม่คิดจะฆ่าไม่คิดจะทําลายแต่ว่าคิดว่ามันเร็วเจ็บยังเจ็บใจถ้าไม่คิดฆ่าไม่คิดทำลายแต่ไม่อยากสังคมสมาคมด้วย ยังมีอาการใบหน้าเครียดแต่มาถึงพระสกิทาคามีอาการเครียดของใบหน้าไม่มีโกรธยังมีความโกรธไม่ชอบใจคิดไว้ว่าไม่ชอบใจยังมีอยู่แต่รมจิตอีส่วนหนึ่งเขาพยายามผ่ข้ามความโกรธห่าข้ามความพยาบาทคิดแพร่ภัยกรบุคคลผู้กระบบกทำความผิด โดยมีความรู้สึกว่าจิตของบุคคลคนนี้เป็นจิตของสัตว์ในอบายภูมิซึ่งเป็นทึงเป็นท่ายขกา,า,า,ากิเลสตัณหาอุปาทานและกุศนกรรมเราไม่ควรจะตอบแทนในการลาักษณะเช่นเดียวกันเมื่อเขาจะเป็นสัตว์แตรกเป็นเปรตแต่สุรกายเป็นสตีฉันเป็นเรื่องของเขาเราไม่สนใจให้อภัยกับความผิดของเขานี่แปรลม,มของพระสทธาคามีมาก นี่มาได้ความหลงตอนนี้ก็มาจับสก,กายยะทิฏฐิเครื่องเครียอขึ้นเครื่องเครียขึ้นตอนไหนเครื่องเครื่ข,รรขึ้นเพราะว่ามาพิจนารณานอกที้เห็นว่าร่างกายของเราไม่จะตายแล้วก็มามองที่ร่างกายว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นอันว่าเพิ่มกายยะคตานุสติกาสุภกรรมฐานหนักขึ้น โดยมาพิจารณาเื่อร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันตายตายแน่มันเป็นปรบการณ์บัคฑิตเบ,บแค่ตายแต่ยังมีความพอใจในลักษณะของร่างกายในผิวพรรณของร่างกายการสวดสู่ง,งานของการตกแต่งร่างกายแต่มาในด้านาทฤกิธาครามีนิเพิ่ม เพิ่มอารมณ์ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายมันเป็น,นเพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกันแล้วก็มีความสกปรกทุกทุกด้านสเลดน้ำลายสกปรกเอืออไขสกปรกเลือดลเลนเลือดสกปรกน้ำเหลืองน้ำหนองสกปรกอุจจาระปัสสาวะสกปรกรวมความมาทุกส่วนของร่างกายนี่มันสกปรกจริงๆ เมื่อสุขกับโรคก็รู้สึกว่ามันเป็นของหน่าเบื่อไม่น่ารักแต่ก็ยังยังไม่หมดแต่อารมณ์เมือในการพิจารณาใหร่างกายของคนและสัตว์ทั้งตัวเองแม้่าเกิดอาการสนดลดว่าร่างกายไม่มีสภาพไปต่างอะไรก็ส่วเคลื่อนที่เพราะจะมูมองดูไปทุกจุดทุกประการมันก็เต็มไปด้วยความสุกรกโสโคร ผิวนิดเดียวที่เรามองเห็นก็ว่าสวยแต่ทั้งๆที่ผิวที่เราเห็นว่าสวยนั่นแหละก็ต้องชำระล้างกัทุกวันถ้าปล่อยเยกิดก้างไม่อาบน้ำไม่อาบผ้าไม่เช็ดตัวไม่ชำระล้างสักเจ็ดวันมันก็ทนไม่ไหว,วน่าแสดงว่าแม้แต่ผิวกายที่เราเห็นว่าสวยมันก็สกปรกถ้าส่วนที่อยู่ในผิวกายลงไปข้างในถ้าลอกหลังลงไปนิดเดียวเลือดจะไหลซึมออกมา เห็นเลือดมีกลิ่นเลือดเ,เ,เหม็นาาาามาาขาวเราก็พาซีสีว่าเลือดสกปรกนี่หลอกเลื้อเข้าไปภายในเห็นตับไตไส้พอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจาระปัสสะวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็มไปหมดตอนนี้ดูไม่ได้ม้นสกปรกจริจงๆ เรมณ์เบื่อจากร่างกายที่เห็นว่าสวยที่เห็นว่าสวยสดงดงามเป็ขอหน่ารักมันก็เร,เริ่มเริ่มคลายตัวลงไปยังไม่หมดกำหนดจิตเป็นเอกกับตาลมเป็นชานไม่ไม,ไมีไม่มีความรู้สึกเมามันในร่างกายแต่บางขณะยอมปรากฏบ้างเนื่อการของสก,กายทิฏฐิตัวนี้ นัน่ก็เปนพิจารณาด้วยกายคตานุคติและสุภกรรมฐานเพื่อตัดความหลงในร่างกายเห็นว่าร่างกายสุขสงบแล้วะเห็นว่าร่างกายมีสภาพจะต้องสลายตัวยึดถือดึงดันดึงมันไว้ไม่อยู่นี่เป็นอนุว่าอารมณ์จิตตรงนี้ถ้าเราจะเข้าไปพิจารณาว่าจุดไหนหนอที่เราจะเป็นพรสิกิตาคามี ถ้าเป็นสี่ธาคามีผลมันมีอารมณ์พอที่ทจะพิจารณาได้นั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึกในด้านเพศตรงกันข้ามคือเรื่องของเพศมันเริ่มสลายตัวลงไปความรู้สึกสนใจในประเนเรื่องของระหว่างเพศมันมีเหมือนกัน แต่ทว่า,วาน้อยเต็มทียามปกติมันจะมีมีความรู้สึกขันในเรื่องของระหว่างเพศแต่ว่าบางครั้งเห็นคนเดินผัดไปผัดมาก็จะมีความรู้สึกขึ้นมาบ้างแต่ถทว่า,วาด้วยฉับพสันนั่นเองในขณะสู้ขณะดเดียวจิตก็จะสลายจากความพอใจ เพราะอะไรเพราะอารมณ์เห็นร่างกายเต็มไปด้วความสกปรกเห็นผ้าตาทะลุไปถึงหนังทะลุจากหนังเข้าถึงเนื้อทะลุจากเนื้อเข้าไปถึงตับไตไส้สปอดมองเห็นทะลุหลบหลงว่าทุกส่วนของร่างกายคนและสัตว์มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกและมีความเสื่อมโทรมเป็นปกติ อาการของคนทรงเต็มบริกามทุก์ท่ากันต้องบริหา,ารร่างกายแน่นยร่างกายสุดสมไปกดธรรมดาและในที่สุดมันก็สลายไปตัวนี้เป็นทําให้กําลังใจคลายความพอใจในร่างกายเขาบงคนอื่นเสียแม้แต่ร่างกายเขาเองก็มีความเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายไม่พึงปรารถนาแต่ถ้าว่าอารมณ์ความพอใจในร,าาร่างกายยังไม่หมดจนเหลือบ,บาง นี่มาได้ความโกรธก็ยังมีอยู่แต่มีเบาๆกระทบปังโกรธปังเมื่อโกรธแล้วก็ระงับความโกรธโดยการแทะภัยใช้เวลานาน,านไม่เกินห้านาทีอารมณ์นั้นก็คลายหายไปและก็ไม่ติดใจในความผิดของคลอื่นมาด้านของความโลกที่มีอารมณ์จิดสบายพอใจตามฐานะที่ทรงอยู่ ยังไงยงไงก็คิดว่า,าเธอเลี้ยงตัวรอดเป็นพอนี่ถ้าอารมณ์จิตขขงมันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีอารมณ์เบาในด้านโลภะความโลภมีความพอรกรากฏดขึ้นในจิตคิดว่ามีมากก็พอมีน้อยก็พอต่ไม่ได้แนะนำให้แํ่มาใหา้กินกันนะ มันได้เท่าไรรู้สึกพอปีนี้ได้มากขอปีหน้าได้น้อยขอคือดิบคิดไม่ดิ้นดนโดยก็มีการยอมรับทั้งแี่ว่าไอ้เหตุผลที่เพิ่งได้มามันก็เป็นไปตามกฎตามความสามารถตามกามลสมัยที่มัจะส่งขึ้นมาได้หรือจะหามาได้ความโกรธระงับก้นได้โดยฉับไปไม่มีการผูกพันในการเพียรบาต อาการของทางากายที่มีความพอใจระหว่างเพศรหรือวัตถุต่างๆความสวยสดงงามของวัตถุก็ดีความสวยสดงดงามของร่างกายเขาหมดคงก็ดีสลายไปจากใจเกือบหมดสิน้นนี่ท่านมีอารมณ์อย่างนี้องสมเด็จพระมาห์ามนินทรงตรัสว่าท่านผู้นั้นเป็นพระสิทธ,ธาคามีอาดาสนับวันนี้การมีแลนะนํำกันั้งหมดลงแล้ว ต่อนนี้ไปขอทุกท่นทานตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกใช้ทำภาวนาและพิจเรณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินิันญานบอกหทเวลา